เหลือตัวเดียวเนี่ยทีแรกมีสองตัวเขาก็มาหักขาไปรุ่นนั้นแสนห้าตัวนึง
อ่า
แล้วก็ขายไปอีกในชีวิตไม่เคยได้ราคาแสนห้า
ครับ
ก็ขาย
ก็ได้ตัวละแสนกับเขาอยู่
ได้ผมได้มาเยอะผมได้หลุดหนี้หลุดสินเลยแหละ
ครับ
ก็มีช่องทางนี้ตรงนี้ก็มันไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรทำนาก็ไม่ค่อยเก่งอย่างเขาด้วย
ปัจจุบันนี้เลี้ยงควายอย่างเดียวเหรอครับ
เลี้ยงควายแล้วพอดีแม่บ้านเขาก็เป็นช่างเสริมสวยบ้างพอมีรายได้จุนเจือครอบครัวพออยู่ได้ครับ
ครับครับ
<laughs> ไม่ถึงก็ร่ำรวยแต่ก็พออยู่ได้
แล้วปัจจุบันนี้ราคาควายตกๆเนี่ย กระทบกับลุงแอดไหม
ไม่กระทบเพราะผมไม่ได้ซื้อของแพงครับ
ครับ
ผมไม่ได้ซื้อของแพงแล้วผมไม่ค่อยยึดติดเลยพวกราคาเป็นล้านเป็นแสนสองแสนสามแสน
ครับ
เดี๋ยวมันไม่มีคนซื้อมามันก็มาตายเนื้อหมดเนี่ย
อ่า
จะประกวดแข่งขันกันยังไงให้มันเลี้ยงอ้วนอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องกลับมาตายเนื้อหมด
เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเลี้ยงวันสองวันขายได้เนาะ
ใช่ใช่
มันต้องเลี้ยงเป็นปีสองปีกว่าจะออกลูกออกหลานได้
มันต้องเลี้ยงอย่างน้อยๆเลยต้องสามปี
ครับ
แล้วก็ไม่ควรซื้อเกินความเป็นจริงอย่างสมมติแต่แม่ละแสนเนี่ยมันเกินความเป็นจริงไปครึ่งนึง
ครับ
จากแสนเนี่ยจริงๆต้องมาได้แม่ลูกก็สองสองแม่สองลูก
อืม
คราวนี้เราไปซื้อแสนนึงหรือแสนห้า มันเกินความเป็นจริงไปเยอะ
ครับ
พอควายร่วงไงราคาแสนห้าตอนนี้ห้าหมื่นยังไม่มีคนซื้อเลย
ให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยคุณลุงชื่ออะไร
ชื่อแอดครับ
คุณลุงแอด
ครับ
นะครับ
ครับ
ก่อนที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่คุณลุงอยู่ที่ไหนครับ
ตำบลตำบลมหาโพธิ์ครับบ้านหนองหัวเรือ
อำเภอ
ก้าวเลี้ยวครับ
กาวเลี้ยว
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับครับ
วันนี้ลุงแอดย้ายมาอยู่ที่บึงเสนาตรงนี้ก็น้ำท่าดีเนาะอุดมสมบูรณ์ดี
ดีครับดีครับ
ย้ายมาอยู่กี่เดือนแล้วครับคุณลุง
เกือบสามเดือนแล้วครับเนี่ย
เกือบสามเดือนแล้ว
ครับครับ
เริ่มต้นเลยคุณลุงเลี้ยงควายตอนไหนครับ
แต่เด็กๆครับเลี้ยงควายเลิกไปแล้วมาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเลิกมาเลี้ยงควายเปลี่ยนกันอย่างละสี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อ่า
เปลี่ยนมา
ครับ
ก็มี
ทำไมถึงเลิก
มัน
ผลัดเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปอย่างนี้เป็นเพราะอะไร
บางครั้งมันก็เครียดเลี้ยงคนเดียวมันไม่มีตัวเปลี่ยนมันไม่มีเสาร์อาทิตย์เลยครับ
ครับ
ป่วยเราก็ต้องมาเลี้ยงยังไงก็ต้องเลี้ยงป่วยยังไงก็ต้องให้มาเลี้ยงให้ได้
ครับ
ก็เลิกไปก็มันก็อย่างว่าจนก็กลับมาเลี้ยงใหม่จนก็กลับมาเลี้ยงใหม่อยู่อย่างนี้เนี่ย
อ่า
เลยเขาเนี่ยรุ่นเนี่ยจะเลี้ยงยาวหน่อยนะ
ครับ
แล้วก็มากระแสมันดังอยู่พักนึงแล้วก็ตอนนี้มันก็ล่วงล่วงยิ่งกว่าไม่มีสภาพแล้ว
อืม
ตอนนี้ถือว่าล่วงสุดๆเลยเนี่ย
ครับ ผมถามหน่อย ครั้งก่อนเลยราคาเขาราคานี้ไหม สมัยที่เลี้ยงแบบรุ่นแรกๆเลย
แรกๆแม่ขนาดนี้ผมก็ซื้อเต็มที่กับสามหมื่นสามหมื่นโมโมเนี่ยแม่อย่างเงี้ยนะเนี่ยผอมๆอย่างเงี้ยสภาพนี้เลยนะเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เนี่ย สภาพอย่างแม่นี้เลยเนี่ย
อ่า ครับ
เนี่ยเนี่ยแม่ลูกเล็กๆเนี่ยสมัยก่อนนะจนมาถึงสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
ครับ
ห้าหมื่น แล้วก็มาขายขายไปก็มามารุ่นกระแสเนี่ยจะได้ราคาดีหน่อยได้ตัวละเป็นแสน
อืม เคยได้ตัวเป็นแสนด้วย
แสนกว่าแสนห้าแสนเจ็ด
อ๋อ
แสนสามเก้าหมื่นแต่ก็ซื้อระดับ สามหมื่นสี่หมื่นไม่เกินห้าหมื่น
ครับ
ซื้อมาขายไป แต่ก็ขายได้กำไรตัวละหมื่นกว่าแม่นะ
ครับ
เพราะผมซื้อสภาพนี้มันผอมเนี่ยผมเพิ่งซื้อมามานัดที่แล้วเนี่ย
อืม
ลูกนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวสามสิบสองเนี่ย
ครับ
สามหมื่นสองเนี่ยไอ้ขนเหลืองนี่ตัว
เห็นของถูกๆก็ซื้อเขาเรื่อย
ซื้อของถูกก็ซื้อเข้าเลยเลยมันก็เลย มีอ้วนมั่งผอมมั่งจริงๆมันอ้วนหมดแล้วแล้วคราวนี้ไอ้ที่อ้วนก็ขายไปราคาหน่อยก็ขาย
อ่า
ก็ไปจับอย่างนี้เดี๋ยวมันก็อ้วนสภาพเดียวกันเพราะมันมียาพยาธิยาบำรุงฉีดอยู่ประจำ
ครับ
ยาวิตามิน เนี่ยถ้าเกิดหญ้าดีๆเนี่ย ผมรับประกันอีกสองเดือนครึ่งก็อ้วนแบบพวกนี้เนี่ยสภาพแบบนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
แต่นี่ยังไม่ได้ฉีดยาเลยวันนั้นไม่ได้เกี่ยมยายาอยู่ที่ตู้เย็นก็เชื่องจับฉีดเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยว
ครับ
รอเพื่อนมาปลูกกระท่อมตรงนี้สักหน่อยกะจะฉีด
ครับ
ฉีดหลายแม่แล้วแม่ออกลูกใหม่ด้วย
ปัจจุบันนี้มีกี่ตัวแล้วครับลุงแอด
ตอนนี้ก็อยู่ในประมาณในนี้ก็ สามสิบครับ
สามสิบกว่าตัว
ครับ
ครับ
ประมาณสามสิบ ไม่ต่ำมักแต่เกินก็อีกสองตัว
แล้ว อืม
แล้วมันอยู่ที่อื่นด้วยพอควายเขายืมไปสองตัว
ครับ
พอควายใหญ่อะยืมไปสองตัวก็
วันนี้มาไม่เจอพ่อควายใหญ่นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาดูพ่อควายใหญ่กัน
ใหญ่ เดี๋ยวก็กลับมาไม่ไม่กี่วันละ
ครับ
เขายืมไปทับอยู่
ครับ
นี่ทารามันอ้วนเขามันก็ใหญ่ไม่ใช่เล็กเล็กนะแม่ไม่แพ้พวกนั้นละโคงดู นี่มันก็ตกร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกแล้วเนี่ย
ครับ อืม
คราวนี้มันยังผอม
ครับ
แต่เดี๋ยวมากินหญ้าดีๆน้ำดีๆมันก็พออิ่มทุกวันครับเนี่ย
ครับ
อิ่มทุกวัน
ก็อยากดูตัวที่ก่อนๆมีตัวอ้วนนั้นเลยเนาะ
เนี่ยทุกคนก่อนยังเหลือแม่เดิมไว้อยู่แม่เนี่ยเนี่ยแม่โจเผือกเนี่ย
อ่า ครับ
ตอนแรกเขาให้ผมแสนสามเนี่ยผมไม่ได้ขายไว้เนี่ยแล้วมันมีแม่ใหญ่กว่านี้อีกแล้วเห็นว่ามัน
ครับ
ลูกแม่เก่าแม่แก่ก็เลยเก็บไว้
อ๋อ
เหลือตัวเดียวเนี่ยทีแรกมีสองตัวเขาก็มาหักขาไปรุ่นนั้นแสนห้าตัวนึง
อ่า
แล้วก็ขายไปอีกในชีวิตไม่เคยได้ราคาแสนห้า
ครับ
ก็ขาย
ก็ได้ตัวละแสนกับเขาอยู่
ได้ผมได้มาเยอะผมได้หลุดหนี้หลุดสินเลยแหละ
ครับ
ก็มีช่องทางนี้ตรงนี้ก็มันไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรทำนาก็ไม่ค่อยเก่งอย่างเขาด้วย
ปัจจุบันนี้เลี้ยงควายอย่างเดียวเหรอครับ
เลี้ยงควายแล้วพอดีแม่บ้านเขาก็เป็นช่างเสริมสวยบ้าง
อ๋อ
ก พอพอมีรายได้จุนเจือครอบครัวพออยู่ได้ครับ
ครับครับ
<laughs> ไม่ถึงก็ร่ำรวยแต่ก็พออยู่ได้
แล้วปัจจุบันนี้ราคาควายตกตกเนี่ยกระทบกับลุงแอดไหม
ไม่กระทบเพราะผมไม่ได้ซื้อของแพงครับ
ครับ
ผมไม่ได้ซื้อของแพงแล้วผมไม่ค่อยยึดติดเลยพวกราคาเป็นล้านเป็นแสนสองแสนสามแสน
ครับ
เดี๋ยวมันไม่มีคนซื้อมามันก็มาตายเนื้อหมดเนี่ย
อ่า
จะประกวดแข่งขันกันยังไงให้มันเลี้ยงอ้วนอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องกลับมาตายเนื้อหมด
ครับ
ตอนนี้เขาเหมือนบำรุงเขียงอยู่เขียงเนื้อเนื้อเขียงมันไม่ได้ลงอ่ะ
อืม ครับ
แต่เนื้อควายเนี่ยลงอย่างอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยเนี่ยถ้าไปเจอพ่อค้าแขกตอนนี้อยุธยาเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ผมให้มันตีเนื้อไม่เกินยี่ห้าแล้วแต่เนื้อมันได้ถึงสามสิบสามสิบห้า
อืม
มันตีให้ก็ไม่เกินยี่ห้าแล้วแล้วก็จุงตะพายไปให้มันยื่นมือให้มันเลยอ่ะโอ้โหแย่งกันขายอ่ะ เหมือนไปงอขายเขาแล้วตอนนี้มีบังอยุธยามาคนเดียวอ่ะ
อืม ครับ
ไปวันหลายคันรถ เดี๋ยวมันจับไปหมดไปหมดเขาก็เดี๋ยวก็ราคามันก็ต้องขึ้น
เนาะเพราะว่า
ไม่ขึ้นผมก็ไม่เดือดร้อนผมขอให้อ้วนอย่างเดียว
การเลี้ยง การเลี้ยงสัตว์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเลี้ยงวันสองวันขายได้เนาะ
ใช่ใช่
มันต้องเลี้ยงเป็นปีสองปีกว่าจะออกลูกออกหลานได้
มันต้องเลี้ยงอย่างน้อยๆเลยต้องสามปี
ครับ
แล้วก็ไม่ควรซื้อเกินความเป็นจริงอย่างสมมติแต่แม่ละแสนเนี่ยมันเกินความเป็นจริงไปครึ่ง
ครับ
จากแสนเนี่ยจริงๆต้องมาได้แม่ลูกกับสองสองแม่สองลูก
อืม
คราวนี้เราไปซื้อแสนนึงหรือแสนห้า มันเกินความเป็นจริงไปเยอะ
ครับ
พอควายล่วงไงราคาแสนห้าตอนนี้ห้าหมื่นยังไม่มีคนซื้อเลย บางทีมันก็หลอกขายไปในวงการค้ามันก็หลอกกันไปต้มกันมาอะไรกันไป
อืม ครับ
ไอ้ตัวจริงจริงมันมีไม่ค่อยเท่าไหร่ลัก
อืม
มันก็มีไม่มากไม่หมายลักบางทีไปจับชาวบ้านมาโค้งดีๆมาขุนปนหน่อยอ้วนก็ว่าลูกอีแม่โน้นหลอกไอ้พ่อนี่ลูกไอ้พ่อนั่น
ครับ
คือมัน
เคยเจอไหม
โยนกันไป
เคยเจอไหมตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย <laughs>
ผมเจอทั้งนั้นแหละวงการนี่แหม ไม่ต้องมาหลอกกันละผมจะไปยังไงพันธุกรรมพันธุกรรมมันก็มีพันธุกรรมผมก็เชื่อกับพันธุกรรมของคุณก็กินหัวอาหารกินโอละอองถั่วเหลืองฉีดยากระตุ้นโอ้โหมันทั้งนั้นแหละผมก็เลี้ยงได้ถ้าเลี้ยงอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมเลี้ยงได้ผมจะเลี้ยงให้อย่างเขาก็ได้เนี่ยเอาลูกอีแม่ดีผมจะพ่อมันดีสักหน่อยนะเนี่ย
อืม ครับ
ผมจะเอาลูกมาขุนกันเลยเนี่ยไม่ต้องขุนมากอย่างเขาลักผมจะกินแค่ละอองแค่นั้นเนี่ยแล้วกินหญ้าหมักมั่งแล้วก็ปล่อยทุ่งเย็นก็ขึ้นไปมุงอย่างนั้นเนี่ย
อืม ครับ
กินละอองผมก็จะให้ทันเขาเหมือนกันเนี่ยเขาใหญ่เท่าไหนผมก็ให้ใหญ่เท่าเขาแหละ
อืม ครับ
ตายไปเลยราคาล้าน
อืม
ตายแล้วก็เนื้อมันจะไปได้เท่าเท่าไหร่
ครับ
ก็ได้แค่สามหมื่นขายไปสามหมื่น มันไปไหนไม่ได้นะมันหนีเนื้อไม่ได้ตอนเนี้ย
ต้อง
ใครจะคุยยังไงผมกะอีกสามปีควายมันขายไม่ได้ขึ้นมาควายสวยงามใครมันจะมีปัญญาซื้อนักหนาสมมุติว่าเอ้า คุณ ทำงานราชการปลดเกษียณมาหรือไม่ปลดอยากจะมาเลี้ยงควายสามแม่สี่แม่ ถามว่าที่เลี้ยงก็มีแล้วเหนื่อยต้องไปตัดหญ้าไปตัดเกี่ยวก็ไม่ไหวไปตัดร่อนก็โหแย่
ครับ
สามตัวสี่ตัวสี่แม่เนี่ยปีงอยู่ไม่ได้ละยิ่งมีลูกด้วยยิ่งอยู่ไม่ได้เพราะนักเข้าเขาอยู่ไม่ได้ก็ชักไอ้โน่นกินไอ้โน่นกินไอ้นี่เดี๋ยวก็ไม่ไหวแล้วขาย
อืม
ที่เลี้ยงไม่มี
ครับ
และอย่างมันเหมือนไม่มีคน support เรื่องเงินเรื่องทองมาใช้จ่ายในบ้านนะถ้าเราเป็นหัวงานมาเลี้ยงควายสี่ตัวทุกรายจน
ต้องมีรายได้หลาย
มัน
ๆ ทางช่วยกัน
มันต้องมีรายได้คนอื่นเข้ามาด้วยทางอื่นเข้ามาอย่างสมมติผมเลี้ยงเนี่ยผมเลี้ยงหน้าเดียวเนี่ยอย่างแฟนผมก็ยังทำโน่นทำนี่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่ถึงก็อดอยากแต่ก็มีกินตลอดเนี่ยไม่เฟ้อไม่เป็นหนี้เป็นสินใครมันอยู่ได้
ครับ
ถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยผมคิดว่าอยู่ไม่ได้ละ
อืม
ถ้าไปเลี้ยงควายผมให้หกแม่ก็ยังอยู่ไม่ได้เลยถ้าคนไม่มี ไม่ได้ทำอะไรนะจะมาเกาะควายกินเลยคนแม่บ้าน
ครับ
แค่มาหุงข้าวซักผ้าไม่ได้ทำงานนอกงานเนิก มันมันยุ่งทั้งนั้นเนี่ย
ครับผมถามประสบการณ์หน่อย
เยอะ
ตอนนั้นที่บอกว่าขายควายใช้หนี้เนี่ย ตอนนั้นเป็นหนี้เพราะอะไร
ก็มีหนี้ซื้อไร่ซื้อนามั่งนิดๆหน่อยๆก็ขายไปมันก็
ครับ
กู้มาซื้อมันมั่งอะไรมั่งแล้วมันก็มาออกรถมั่งออกอะไรต่ออะไรทำบ้านทำบ้านมันจะหมดเยอะ
อืม ครับ
ผมทำที่บางเคียนก็หมดไปหลายแสนอยู่
ครับ
ไม่ต่ำห้าหกแสน
นั่นคือหนี้ที่เรามี
ครับแล้วก็มาอยู่โนนโพหนองหัวเรือ
ครับ
ก็มาหมดปลูกบ้านอีกหมดไปอีกหลายแสน แล้วมาซื้อที่อีกหลายแปลง
ครับ
แล้วเงินมันก็เป็นหนี้แต่เป็นหนี้ไม่พอมากอะ
ครับ
ก็หนี้ธกสผมก็ขายควายช็อตช็อตนึงก็ พอใช้หนี้ทุกงวดเนี่ย ผมทำสัญญาสิบปีผมก็ส่งปีเดียวหมดบางทีทำนาช่วยไปด้วย
อืม ครับ
มันก็พอเหลือจ้างเขาหมดแต่แต่เราอาศัยว่านาเราไม่ได้เช่า
ครับ แต่เหลือตรงนั้น
อ่ามันก็เหลือมั่งนิดๆหน่อยๆพอจุนเจือไปได้
แล้วมาหมดช่วงไหนทีนี้ หมดหนี้ช่วงไหน
ช่วงควายงาไอ
ขายแพง
ราคาควายแพงเนี่ยมาสองปีที่ผ่านมานี่นะหมดหลุดบ้องไม่มีแล้วก็ไม่เคยย้อนกลับมาเป็นหนี้อีกเลย
<laughs> ครับ ครับ
มันก็เลยสบายไปตรงนี้
อืม ก็ได้ควายนี่แหละ
ไม่
ตอนนั้นเยอะไหมครับ
ก็ได้ควาย
ตอนที่ขายไปราคาแพงๆ เลี้ยงเยอะไหมช่วงนั้น
หมกควายผมก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันสองฝูงก็หกสิบกว่ามั้งหกสิบเจ็ดสิบนะแล้วงัวอีกฝูงห้นึ่ง
โอ ครับ
ตอนนั้นผมอยู่เลยวัดท่าดินแดงไปหน่อยอยู่บึงคอบก็อยู่บึงกอบละคร
ครับ
คันนี้น้ำมันท่วมผมย้ายกลับมาอยู่บ้านสองปี
ครับ
กว่าๆนิดแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่เกือบสามเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
มันกลับไปไม่ที่โน่นไม่ได้อยู่ที่โน่นสามปีก็ เป็นหนี้จริงแต่ก็ไม่อัตคัดไม่ถึงก็ปวดหัวแล้วเพราะว่า
อืม
มีใช้ตลอดใช้หนี้นะ
ครับ
ถึงกำหนดแล้วก็ได้ใช้ก่อนกำหนด ตลอดส่วนมากจะมีหนี้พวกฝูงมั่งญาติพี่น้องมั่งที่ยืมกันไปแล้วก็ยืมลืมยืมโกงยืมอะไรมัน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 จะเป็นปัญหาตรงนั้น
<laughs> มันเป็นปัญหาตรงนั้นเนาะ
พวกฝูงมั่งอะไรมั่งเวลาไม่ให้มันก็ว่าแล้วหยิ่ง
ครับผม อา
มีเงินแล้วทำเป็นหยิ่งมันจริงๆมันไม่ใช่หยิ่งแล้ว ตอนเราเหนื่อยมันก็ไม่มาเห็น
ครับ
อีตอนเราป่วยมันก็ไม่ได้มาช่วยเราเลี้ยง
อืม
เวลาเราจะทำอะไรมันก็อ้างไม่ว่างไม่เวิ้งแต่หาเงินเราเหนื่อยแทบตายจะมาให้ยืมแล้วเอาไปโกงไปเฉยๆเดี๋ยวนี้ก็ท้อแล้วไม่อยากให้ใครยืมแล้ว
ครับ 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 แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณลุงแอดนะครับ มาเลี้ยงตรงนี้นี่
ครับ
ตั้งแต่เช้านี้เลี้ยงยังไงที่นี่
ผมก็ปล่อยไปก็นอนมองนี่มั่งทีก็มันไปถึงนู่นก็วิ่งรถไปไล่มันกลับมาก็แค่นั้นเองครับ
ครับ
ก็วนๆอยู่แถวๆนี้เนี่ย
ปล่อยเขากี่โมง
บางครั้งก็ถ้าเช้าเจ็ดโมงบางทีก็หกโมงครึ่งบางทีมัน ลวดขาดมันก็แหกไปเองถ้าเช้ามืดยังไม่แจ้งเงินไปอ่ะ
ครับ
ก็เลยปล่อยมันเนี่ยเช้าเช้าแจ้งมันไป ไล่ไม่ไล่เอาไปดักมันอยู่ดูกินข้าวแล้วก็ไปดูมัน
ครับ แล้วแถวนี้บริเวณนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีผมเคลียร์นายกอบตหมดแล้วครับ
ครับถึงเป็นพื้นที่หลวงแล้วก็แจ้งเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เขาก็โอเค ครับ แจ้งแจ้งแจ้งเพราะว่าเรามาอยู่พื้นที่เขาด้วยแต่เกิดมันเสียหายหรืออะไรไปมีปัญหาอะไรเขา
ก่อนจะมาแล้วก็แจ้งเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ยังมาคุยกับเราได้ยังคุยกันง่าย
ครับ ยังรู้จักว่าใครมาจากไหนเอามาเลี้ยงอะไรเนาะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
นะครับ
เผื่อไปทำอะไรเขาเสียหายเขาจะได้โทรตามโทรแจ้งเราถูกด้วยครับ
ครับ แล้วบริเวณนี้มีสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษไหมครับช่วงนี้
มันมีแต่ผมไม่เคยเห็นตัวละ
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยออกอยู่แล้วกลางคืนไม่ค่อยเดินเพ่นพ่านละ
อืม ครับ
แล้วไม่ค่อยได้หากินด้วยเรื่องหาปลาหานกหาหนูไม่มีผมไม่กลัวแล้วก็เรื่องนั้นน่ะ
แต่ ควายเราก็ไม่มีปัญหาเนาะ ยังไม่โดนสัตว์มีพิษกัดเนาะ
ตอนไปกวมกวมกวมไอ้พวกนี้มันก็หนีไม่หนีมันก็ลงลงลงรูมันก็หลบมัน
ครับ
ลกจะจัดมันก็ไม่ลุยไปลักควายอ่ะ
อืม
พลามันเจองูจริงมันขู่ฟอฟอเดี๋ยวมันก็หนีมั่งถ้ามันไม่หนีก็ถือว่ามันก็เคาะลายมันก็รู้เหมือนกันเนี่ยมันก็รู้เหมือนคนไอ้พวกเนี้ย
ครับ ครับ อาจจะมีกระดิ่งด้วย เห็นกระดิ่งด้วย
ครับ
นะครับ อาจจะเดินไปใกล้ บางทีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษเขาได้ยินเสียงอาจจะไปก่อนแล้วเนาะ
ไปไปมันจะไม่อยู่อ่ะมันก็กลัวมันเหมือนกันอ่ะ
นะครับ ครับ นี่ก็เป็นวิธีเลี้ยง กลับมาก็เย็นเลย ห้าหกโมงเย็น
มันก็อยู่ในบริเวณข้างคอกเนี่ยครับ
ครับ
มันไปไหนไม่ได้เลยมันก็อยู่แถวๆนี้นะกินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
เป็นคันที่ด้วยเนาะ มันเป็นคันแบบ
ครับ
คันดินสูงด้วย
ครับ
นะครับ เป็นพื้นที่ ผมว่าเป็นพื้นที่ดีเลยล่ะนะครับ
เหมาะครับตรงเนี้ยมันไม่มี สิ่งปลูกสร้างทำไร่ทำนามันก็เลี้ยงแบบเสรีได้หน่อยครับ
ครับ
สบายใจไม่ต้องไปปวดหัวจะไปอย่าง แถวบ้านมันปวดหัวไปลงนาคนนู้นเขาก็ไม่ให้ลงคนนี้ก็ไม่ให้ลงมันมีแต่เรื่องปวดหัวทุกวันทุกวันที่ขายเมื่อก่อนนี่ขายอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
นี่อยู่ ถ้าตามบึงอย่างเดียวเลย
ครับ
ผมจะย้ายไปอยู่ บึงทับกิจ บึงหัวถนนบึงกบละครผมไปอยู่หมดอะบึงพยาวังไปอยู่มา ทั่วไปหมดอะ
เกือบเกือบทุกบึง
บึงบรมปรเพชรผมก็ไปมาหมดแล้ว
ครับ
ก็ไปคนเดียวทั้งนั้นเนี่ย
อืม พื้นที่ที่เหมาะๆเนาะ
ครับเป็นที่
ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร
ที่รัศมีหลวงที่หลวงที่สาธารณะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เขาก็ไม่ส่วนมากเขาจะไม่ไม่หวงอะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ได้สิ่งปลูกสร้างอะไรหรือทำ
ไม่ได้ไปรบกวนใคร
ผลหมากรากไม้อะไรก็ก็เลี้ยงได้ก็ไปขออนุญาตเขาก็ได้ไม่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 มีปัญหาที่นี่ก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับ
พอไปเคลียร์เขาแล้วเขาก็โอเคเขาอนุญาตให้เลี้ยง
เห็นลุงแอดบอกว่าซื้อควายผอมไม่ค่อยจะดีหน่อยมาเลี้ยง
อ่า
นะครับ แล้วมีวิธีการเลี้ยงแบบให้เขาอ้วนไหมพอจะแนะนำได้ไหม
ไอ้เลี้ยงอ้วนเนี่ยมันไม่ยากครับถ้าหญ้าดีอย่างนี้มันก็อย่างนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ฉีดยาครับฉีดยาบำรุงยาพยาธิเนี่ยยังไงก็ไม่เกินสามเข็มมาอ้วนเกินสามเดือนด้วยยังไงก็ปริบ แน่นอน
ครับ
แน่นอนแล้วผมก็ไม่เคยเลี้ยงถึงก็มันมาเนี่ยมันก็ผอมอย่างนั้นทุกตัวเนี่ยมันไม่ใช่หมาอ้วนแล้วกูผมไม่ซื้อของอ้วนแล้วของอ้วนมันก็แพงไง
ครับ ของอ้วนแพงอยู่แล้ว
จากสามหมื่นมันก็ต้องเป็นห้าหมื่น
นี่คือของอ้วน
ของอ้วนเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยอย่างไงมันก็ต้องได้ห้าหมื่นห้าหกหมื่นแล้วมันสวยสภาพมันดี
ครับ ครับ เน้นหญ้าเน้นยาถ่ายพยาธิ
ครับ ยาฉีดเลยผมไม่มัวมาจับกอกก็ฉีดเอาเอฟนอกยาบำรุงก็ฉีดยาดีๆเลย
ครับ ครับ
คาโตซานหรือ เอ ดี สาม อี
ครับ
ไม่งั้นก็ยาวิตามิน เกลือแร่ผมก็ซื้ออยู่ในนั้นนะก่อนอย่างนี้
อื ม
ซื้อของนอกงั้นนะผมใช้ของนอกนั่นมันแน่นอนดิ
ครับ ผมถามเทคนิคในการเข้าไปเลือกซื้อควายในตลาดหน่อย ถ้าเขาบอกว่าบางตัวเนี่ยผอมผอมอาจจะเกิดจากการกินอาหารเนาะเลี้ยงไม่ดี
ครับ ครับ
แต่อีกแบบคือผอมจะเกิดจากมีปัญหาสุขภาพอาจจะกินฟางกินเศษขยะหรือเศษพลาสติกลงมาอย่างเงี้ยเราดูยังไง
อันนี้เราก็ไม่รู้ได้มันก็ต้องวัดดวงแต่ผมก็ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอแต่ก็ซื้อผอมมาทั้งนั้นเนี่ยถ้าเจอก็ถือว่าซวยไปไม่ได้คิดอะไรผมไม่ค่อยเรื่องมากอะ
เพราะมันเป็นราคาเนื้อเนาะ
ใช่ครับเพราะมันไม่ไม่ไม่ซีเรียสหรือจะมาบอกท้องแล้วมาไม่ท้องก็ช่างแม่เนี่ยก็ซื้อมาแล้วเต็มใจซื้อผมก็ถือว่าเต็มใจซื้อ
อ่า ครับ ครับ
ไม่จู้จี้เรื่องมาก
แล้ววิธีการเลือกซื้อควายแต่ละ แต่ละครั้งที่ลุงแอดไปซื้อเนี่ยซื้อแบบไหนมีแบบเคล็ดลับไหมแนะนำไหม
มันก็ไม่จะว่ามีมันก็ไม่มีถ้ามันถูกตามถูกเงินบางทีใหญ่ๆโค้งๆหน่อยก็เอา
เอ่อ
บางทีสวยหน่อยแย่งเขาแพงนิดนึงมันสวยเข้าตาตัวนี้ต้องเอาให้ได้แพงสักนิดสักหน่อยเพิ่มไปสักหมื่นหมื่นกว่าบาท
ครับ ครับ
ก็เคยซื้อ ก็เคยซื้อก็ชอบอะ
แล้วลุงแอดชอบแบบไหนเอาพาผมไปดูหน่อยที่ซื้อมาชอบเขาเพราะอะไร
มันก็ชอบทั้งนั้นนะครับเนี่ยผมก็ชอบของผมทุกตัวเนี่ยแล้วก็ลองได้ซื้อมาแล้วก็คือว่าชอบหมดผมซื้อมาไม่ใช่มีของอ้วนตักตัวเนี่ยผอมเนี่ยเป็นหมาทุกตัวเนี่ยนี่ตัวนี้นี่นี่นี่พวกมาขอแลกคืน
อ่า อ่า ครับ
ไอ้หนุ่ยบอก แต่แอดแกเอามาแล้วแกนึกว่าถ่ายชีวิตมาแล้วจะเอากลับไปให้มันอยู่ไปอยู่ขุมนรกไง
อ่า
ผมว่ามาผอมผักล้มเลยเนี่ย
อ่า ตัวนี้คือมาได้มาผอมมา
เนี่ยผอมจัดเลยเนี่ย
อ่า
ผอมแล้วแก่เนี่ยซื้อยกฝูงก็มาเนี่ยยกฝูงมือใหม่จากดงเมืองเนี่ย
ครับ อืม
ฝ่ายฝ่ายตาส่ง
ครับ
ดงเมืองเนี่ยลูกมันเนี่ยเขาว่าลูกไอ้ก้าวเจริญเนี่ยเขามีใบมาเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ย มีใบมีเบยเนี่ย
ครับ
มันสูงเท่าแม่แล้วแม่มันท้องแก่จะออกแล้วเนี่ย
อืม ตัวนี้คือได้มาผอมมาแล้วก็มาอยู่กับลูกแอดก็คืออ้วนแบบนี้
ผอม อ้วนผอมทุกตัวเนี่ยในนี่เนี่ยผอมหัวตกเนี่ยผอมจนตายเลยเนี่ย
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกตัวเนี่ยผอมหัวทิ่ม
นี่ก็ท้องอีกแล้วเนี่ย
ซื้อมาไม่แพงไม่เพิงเล็กเนี่ย
อ่า ครับ
สองหมื่นกว่าบาท
อืม
แม่ลูก ลูกก็ ขายยัดหาไปแล้ว แล้วมันได้น้องตวงแล้วนะ
ครับ
ขายน้องมันไปสองหมื่นสามมาสัก
อ๋อ
สองเดือนได้แล้ว
แสดงว่า
ตัวนี้ก็ซื้อมาแค่สองหมื่นกว่าบาท เนี่ยมันอ้วนเนี่ยมันยังมีลูกเล็ก
ก็เกิดจากการเลี้ยงดูเนาะ
ครับ
ว่า
เนี่ย
ควายจะอ้วนเนี่ยก็ต้องเกิดจากการเลี้ยงดูดูแลเรื่องพยาธิฉีดยาบำรุงเนาะ
ครับ
แอด
แต่มันยังไงมันมันมันต้องตายยาพยาธิกับยาบำรุงพวกยาวิตามิน
ครับอาหารต้องถึง
แล้วก็เกลือแร่ให้มันเลียมั่งแค่นี้ผมไม่มีต้นไม้แขวนมันเนี่ยผมถึงไม่ได้นั่นเนี่ย
ครับครับ
ผมแขวนไว้ที่นาวิไลนั่นสามก้อนนั่นนะเอาถุงห่อเขาไว้นะถ้าผมไม่เข้าร่มโน่นแล้วเปิดให้มันเลียกัน
อืม ครับ
พอไม่ได้ไปทางนู้นก็เอาถุงมัดสวมไว้อย่างดีเพื่อฝนตกมามันลายๆ
อืม
นี่งอนผมก็ซื้อไม้ไม้กี่ไม่กี่ตังค์เนี่ยผมขายลูกกินไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ซื้อมาสามปีกว่าเลยนะขายลูกกินไปสองตัวแล้วเนี่ย
อืม ตัวนี้ฟันกี่คู่แล้วเนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะอายุแล้วเนี่ยมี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 แต่ก็ยังมีลูกได้เยอะใหญ่แต่ต่ำยาว
อายุเยอะยัง ครับ อืม เขาได้ยาว
ได้ยาวได้อ่าง อ่างดีเนี่ยไม่ได้ท้องนะลูกเล็กครับเนี่ย
ครับ อืม
แต่มันทับไปแล้วทับไปสองสามเดือนแล้วลูกมันก็ยังเล็กอยู่
ครับ
ทับหมดแล้วควายนี่เนี่ยทับหมดทุกตัวแล้วเนี่ย
ครับ
มีแม่ใหม่เรายังไม่รู้พอซื้อมามามาพุทธที่แล้ว มาพุทธที่แล้วเรา มานี่แต่ไอ้ตัวนี้มันทับได้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้รูปหล่อผมนั่นมีตัวมันลูกอีแม่นี่
ไปเที่ยวตลาดทุกพุธแล้วครับเนี่ย
ถ้าแม่บ้านมาเปลี่ยนก็ไปวันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ว่าจะไปน่ะ
อ่า
เลยก็ ไม่ได้ไปเลยก็ลูกน้องมันขายมันไปได้ตวงแสนสี่หมื่นควายสาวแต่มันซื้อสวยทั้งนั้นเลย
โอ้ ครับ
มันซื้อไอ้หลานในลุงเพชรมาตวงสองแสน
อืมครับ
ซื้อมาตั้งก็ยังไม่ทิ้งนมมาจอง มาเลี้ยงตอนนี้ก็สามขวบตัวใหญ่อยู่หูสูงท่วมหัว
อืม
ผมก็ว่าจะลากเอาไอ้แม่นี้ไปทับก็มันสักแม่เนี่ย
ครับ
ผมลองเอาพ่อเผือกใส่ดูเนี่ยมันจะมันจะเผือกไหม
ครับ
พ่อมันก็ไม่ใช่ว่าคุยว่านั่นแล้วมันไม่ดีไม่เดแล้วแต่ไอตัวที่เขายืมไปดี
อืม
นั้นรวยเงินอุทัย
ครับ
สูงท่วมหัวเนี่ยสูงกว่าแม่นั้นใหญ่แม่นั้นเยอะ ควายก็ยังเด็กไอเนี่ยในลูกของพี่มันเนี่ย มันก็มีเชื้อชาติตระกูลไอ้เงินอุทัยเหมือนกันเนี่ย
อ๋อครับ
ลุกดิลุก ลุก
นี่คือตัวผู้เหรอครับเนี่ย
ตัวผู้นะลูกที่คล้องกระดิ่งนะตัวนอนนั่นก็น้องไอ้นี่เนี่ยเฮ้ย
อ๋อครับครับครับ
ทีละตัวครับ
นี่
เนี่ยมันก็แค่สองขวบกว่าถ้าผมไปกินอย่างเขามั่งตีน่ะกินอย่างที่เขาไปคุยถ้าผมมีเวลาผมไม่ใช่คนขี้เกียจนะผมไปไต่กลางคืนนะไปไต่นั่นนะ
โอ้ อ่า ครับ
ขุนหัวอาหารนิดเดียวนะมาเดินหน่อย
เดินหน่อย เดินหน่อย โอ้ โชว์ตัว ตัวนี้แม่แม่เขาอยู่ข้างๆใช่ไหมครับ
เนี่ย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 ของกระดิ่งเนี่ยแม่เขาแล้วเนี่ย
อ๋อแม่ของกระดิ่งนะครับแม่เขา
ครับ
ผมจะซูมให้ดู
นั่นน้องมันสองตัวในเผือกตวงนะ
นี่คือแม่เขานะครับ
มันเดินให้ดีลูก
ตัวนี้ลูกใครนะครับ ตัวนี้
ลูกลูกน้องสวยลูกก็หลานไอ้หลานหลานไอ้เงินอุทัยครับ
หลานเงินอุทัย
อ่า ไอ้นี่เป็นชั้นเหลนแล้วมั้ง
นี่
ไอ้นั่นมันลูกไอ้นี่มันลูกของลูกอีกที
อืม อ๋อ ลูกของลูกอีกที นี่นะครับ สูงได้ร้อยสี่สิบไหมครับเนี่ย
น่าจะได้แล้วครับเนี่ย
น่าจะเกือบเกือบอะเนาะ สูงนะ
น่าจะได้แล้ว
แข้งขา สองปีป่ะครับเนี่ย
แค่ สองสองปีกว่าๆหน่อยครับ
สองปีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่คือเพศผู้
ตัวผู้ ได้ตัวน้องมันตัวเมียแล้วก็ตัวน้องไอ้ตัวเผือกนี่ตัวผู้
ครับ
เนี่ยผม
มีคนมาตามหาพ่อพันธุ์เนี่ย ปล่อยไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ปล่อยครับถ้ามีคนมาชอบใจก็ผมก็ปล่อยครับ
เนาะ
ครับ
นี่สวยเลยเนี่ย ผมบอกเลย นะครับ
สวยเลยละตัวเนี้ยผมมองดูนะ ถ้าไปกินหัวอาหารเฉยๆหรือกิน
ดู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 
กากถั่วเหลืองอะ
ครับ
เปลือกถั่วเหลืองนะ ยาหมัก นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ
เต็มเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวก็บึด
<laughs> เต็มเลยนะครับแข้งขา
เนี่ยมันทับควายได้แล้วครับเนี่ย
แข้งขาสองปีแล้ว
ผมจะลองให้มันทับเนี่ยมันไม่เคยทับให้ตัวใหญ่มันกันอยู่มันไม่กล้าเข้าไปยุ่งเพราะผมไม่ตัวใหญ่เพิ่งออกไปได้ไม่กี่วันนะ
อ๋อมีตัวใหญ่กัน ครับครับ
ใหญ่แข้งขาดีหมด เสียอยู่ห่างเผินๆนิดเดียว
ครับ ได้จากแม่ หางมาจากแม่ละมั้งเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ดูแล้ว นะครับ
เนื้อตัวดี มันทิ้งนมก็ไม่ได้นานผอมมันทิ้งนมจะผอมอย่างเจ้าน้องมันนู่น
ครับ
นะเริ่มฟื้นแล้วนะพอได้น้องใหม่เริ่มฟื้นแล้ว
อืม ครับ
แล้วหญ้ามันหมดซะอีกเดี๋ยวมันยังไม่ฟื้นนะเดี๋ยวไปลอยสักฝนลงอีกทีเนี่ยผมอัดฟางว่าผมว่าจะวันสองวันผมจะปลูกกระท่อมตรงนี้เอารถมาดัน
ครับ
จะขึ้นไปนอนบนโน้นในนี้แบบ
อืม
ลมมันพัดได้ไม่เต็มที่มันบังคันดิน
ครับ มันบังคันดิน
ยุงมันก็มีกวนมั่งหัวค่ำแป๊บ
ครับ
ผมจะไปนอนข้างบนนู่นเลยท้ายนู่นลมมันชอบพัดไปโงนก็พัดไปโงน ยุงจะไม่มีเลยพัดมันจะไปหมดไปก็ลมหมด
ครับ
มันจะได้นอนสบายสักสองสามเดือน
ครับ
ว่าฝนจะมา มันใหญ่ก็แม่ควายไปแล้วสูงก็แม่ควายตั้งเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อนาคตตัวใหญ่
แข้งขาไม่ต้องกลัวเดินไม่ปักไม่เป๋
ดูดูผมจะให้ดูอีกที ถ้าใครชอบก็ปล่อยเนาะตัวเนี้ย
ครับปล่อยครับ
นะครับ หรือทั้งคอกก็ปล่อยเหมือนกันถ้ามีคนอยากได้
อยากได้ก็ปล่อยทุกแม่ครับเนี่ยทุกแม่
อ่ะ มาดูที่คอกแล้วกัน
ครับมาดูที่คอก็ปล่อยทุกแม่เนี่ยให้ชอบอย่างเดียว
นะครับมาดูที่คอกที่ฟาร์มของลุงแอดแล้วกัน
ให้ชอบจริงราคาก็คุยกัน
นะครับ ครับ อ่าลุงแอดเผื่อมีคนสนใจนะครับช่วงสุดท้ายแล้วผมเป็นคนสนใจอยากจะได้ควาย
แล้วของมัน ครับ อ่า
ไปเลี้ยงไปพัฒนา
ครับ
ไปดูแลต่อนะครับ จะติดต่อลุงแอดติดต่อที่ที่ไหนครับมีเบอร์โทรไหม
มีครับ
ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสองแปดหกหนึ่ง
ครับ
แอดครับ
ครับคุณลุงแอดนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้อยู่บึงเสนาคนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
อยู่บึงเสนาทครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลี้ยงอยู่บริเวณบึงนี่แหละใครอยากได้ควายไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อหรืออยากได้เจ้าเพศผู้เมื่อกี้
ครับ
นะครับตัวผู้เมื่อกี้นะครับ ไปคุมฝูงที่คอกที่ฟาร์มนะครับก็ปล่อยทุกตัวเลยนะครับติดต่อลุงแอดมาได้
ครับ แม่ควายก็ปล่อยได้ทุกตัวครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงแอดมากๆนะครับที่
ครับผมครับผม
พามาเยี่ยมชมฝูงควายนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับ นี่ก็ขวบกว่าไอ้นี่มันเพิ่งออกได้อาทิตย์กว่า
อืม เองว่าเขาแม่เขาส่งพันธุกรรมพ่อออกมา
ครับ ไอ้นี่มันติดพ่อมันเลยเนี่ย ยาวสูง พ่อมันสูงร้อยหกสิบอะครับ
ตัวนี้ก็ปล่อยเหมือนกันเนาะ โอ้พ่อสูงร้อยหกสิบ
ครับ
พ่อที่เขายืมไปไหมครับ
ครับ
อืม
พ่อมันใหญ่ใหญ่มากเลยสูงสวย
นี่